กับนาย WAX Sujja นะครับกับกีตาร์พาเที่ยวนะครับวันนี้ผมจะพาไปเที่ยว shop ของพี่หรั่งอัครินทร์นะครับพี่หรั่งนะครับเป็นนักพูด สร้างแรงบันดาลใจนะครับแล้วก็เป็นอดีตผู้ต้องขังนะครับทุกวันนี้พี่หรั่งทำพันธกิจเกี่ยวกับเรือนจำนะครับในการพูดให้กำลังใจแล้วก็หนุนน้ำใจเพื่อนๆในเรือนจำว่าทุกคนมีโอกาสที่จะสามารถกลับใจแล้วก็มีอาชีพที่สุจริตได้นะครับพี่หรั่งเป็นช่างทำกีตาร์แบบ handmade คนหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นช่างคนหนึ่งที่มีงานพอตัวเลยนะครับในประเทศไทยแล้วก็วันนี้พี่หรั่งชวนผม ไปทดลองกีตาร์ครับทรงแปลกๆครับเป็นตัวเล็กครับ เดี๋ยวเราไป shop พี่หรั่งกันนะครับเดี๋ยวลองดูครับ เราก็มาถึง shop พี่หรั่งแล้วนะครับชื่อว่า Be Light Guitar นะครับอยู่แถวดอนเมืองสงประภานะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับ นี่ครับ มาถึงแล้วครับ Be Light Guitar นะครับ by หรั่งอัครินทร์ ปูรีนี่ครับแฟนเพจนะครับ และเบอร์โทรนะครับ ใครอยากจะมาสั่งกีตาร์พี่หรั่งนี้ อ๋อ นี่เป็นบรรยากาศในร้านครับ นี่เป็นเครื่องจักรหนักครับ นี่เป็นโมที่ใช้ทำกีตาร์ครับ นี่ครับนี่คือตัวที่พี่หรั่ง
มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันไม่คือผมว่าเราไปหากินกับการซ่อมมันดีกว่าไอ้ตรงนี้มันเป็นลักษณะควรจะมีการดูแลเราควรจะมีน้ำใจอ่ะกับไอ้นี่
นี่เป็นตัวที่พี่หรั่งชวนมาลองครับ
ผมจะไล่ทำนี่เลยนะไล่ทำคอทำผมหน้าจะสอนให้หมดเลยผมจะสอนให้หมดเลย
พี่หรั่งนี่เรียกว่าทรงอะไรอะพี่
อันนี้ทรงโอครับกีตาร์ทรงโอ
ทรงโออะครับพี่
คือตัวมันเล็กไงฮะของมาตินทรงโอแล้วก็มีทรง double O แล้วก็ไป
อ๋อ
OM triple O อะไรแบบนี้ครับ อันเนี้ยผู้หญิง
อันนี้ อ่าฮะ
เป็นของผู้หญิง
อันนี้ปิกาทำจากไม้
ใช่ครับอินเดียรถสูตรฮะ อันนี้ไปลงไหนฮะ
สวยมาก ลงช่อง
ไม่โอ้โหไม่ลืมแต่งหน้าแต่งตา ไม่ต้องนะ
<laughs> โอ้ยโอ้พี่ มันต้องอย่างนี้แหละพี่ รายการอื่นเขาให้พี่แต่งตัวดีมาเยอะแล้วพี่ ผมมันบ้านครับผมเป็นนักกีตาร์ครับ โอ้ shop เล็กๆนะครับแต่ว่าอบอุ่นมากครับพี่หรั่งของผมนะครับโอ้โห
สวัสดีครับ
และกีตาร์วันนี้ที่มาให้ผมลองครับ อันนี้ชื่อว่าทรงโอใช่ไหมครับพี่
ส่งโอครับ
อืมพี่หรั่งครับถ้าปกติพี่หรั่งต่อกีตาร์ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ
เฉลี่ยประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งนะต่อตัวหนึ่งเพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำแบบเต็มเวลาขนาดที่แบบจันทร์ถึงศุกร์ขนาดนั้นบางทีเราอาจจะทำวันหนึ่ง4-5 ชั่วโมงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าเรื่องมีเรื่องของอารมณ์บางที เหมือนเวลาเราประกอบเสร็จแล้วแบบเรามันเป็นงานศิลป์ใช่ไหมฮะถ้าเกิดบางอารมณ์เราไม่ได้เนี่ยมันก็ไม่สามารถทำงานได้ก็จะต้องรออารมณ์สักนิดนึงแล้วก็ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยเฉลี่ยประมาณเดือนหนึ่งครับ
อันนี้ถามได้ไหมพี่ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ได้เลยได้ทุกอย่าง ค่าใช้จ่ายตัวหนึ่งเนี่ยถ้าเกิด basic แบบเนี้ยก็คือ35,000
อ๋อ
บาทราคาเริ่มต้นเลย30,000จนไปถึงหลักแสนเลยหลักแสนก็คือพวกไม้ข้างไม้หลังเป็นพวก Brazilian ละไม้หน้า Adirondack ละหลักนี้เลยแต่ก็
อ๋อ อันนี้คือต้นทุนไม้มาแพง
ใช่ครับมันก็เป็นเรื่องของ มันไม่เกี่ยวกับต้นทุนด้วยนะเสร็จแล้วก็มันเป็นเรื่องของการความรับผิดชอบอย่างเช่นสมมติเราสั่งไม้ Brazilian เนี่ยเราสั่งเขาเราทำ120,000เราดัดไม้ Brazilian เขาหักเนี่ยเราต้องรับผิดชอบ ซื้อมาก็30,000ละอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแต่ยังไม่เคยมีใครสั่งผมไปถึงจุดนั้นผมขายกีตาร์ได้มากสุดในราคาแค่70,000
<laughs> อ๋อ
บาท
อืม
ก็เป็นกีตาร์ทรงโออย่างนี้เลยไม้ข้างไม้หลังเป็น Brazilian cherry อะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะแล้วแต่ลูกค้าที่เขามีความรู้อยู่แล้ว
ถ้าสั่งพี่หรั่งตอนนี้รอนานไหมพี่
ตอนนี้ถ้ารอได้ก็คือ2 ปีกว่าเลยฮะถึงจะได้กีตาร์เพราะว่ามันมีออเดอร์ที่คนเขาเชื่อเขาต้องขอบคุณเขาที่เขาไว้ใจแล้วเขารอเราได้อย่างเงี้ยตอนนี้มันนานมากครับ
ขอบคุณพระเจ้าพระเจ้าเลี้ยงดูนะพี่ในช่วงเวลาอย่างนี้นะครับ
ขอบคุณพระเจ้าใช่เลี้ยงดูจริงๆฮะ แล้วเราก็มีสอนด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างสอนใช่รับนักเรียนด้วยครับก็มีสอนอยู่2แบบแบบหนึ่งก็แบบเต็มเวลาเลยก็คือจันทร์ถึงศุกร์มาเรียนประกอบทุกอย่างเลยแล้วก็สอนทฤษฎีอย่างเดียวทฤษฎีอย่างเดียวก็คือมาอยู่กับเราเนี่ยวันหนึ่ง
อ๋อรับนักเรียนด้วยนะครับ อืม ครับ
เราบอกทุกรูปแบบเลยว่ากีตาร์ต้องมีอะไรบ้างอุปกรณ์ใน shop ที่ควรจะมีอะไรบ้างวิธีการ set shop เป็นแบบไหนอะไรก็มีวิธีการสอนแบบนี้ด้วยแบบวันเดียวจบก็มีนะ
อืม กีตาร์พี่หรั่งนี้อันนี้คือทำมือหมดเลยเหรอพี่
ทำมือหมดเลยฮะกีตาร์ handmade
ข้างหลังแล้วอย่างพวกเครื่องจักรหนักนี่คือเอาไว้ทำอะไรครับพี่
ก็คือไว้ตัดไม้ครับคือกีตาร์มันไม่มีการทำมือแบบ100%หรอกฮะ 100%มันไม่มีคือ
อ๋อฮะ
handmade เดี๋ยวนี้เราเขาก็มีเครื่องเข้ามาช่วยเช่นไว้ตัดไม้ชิ้นใหญ่ๆตัดไม้
อ๋อจากชิ้นใหญ่ๆมาให้เล็กลง
ด้านเครื่องรีดไม้เครื่องดูดฝุ่นพวกเนี้ยฮะ
อ๋อแต่คอเหลาเอง
คอเหลาผมเหลาก็ใช้บุ้งอะไรอย่างเงี้ยฮะพวกบุ้งนี่เหลา
พวกด้านข้างนี่ดัดเอง
ดัดเองเราก็ทำเครื่องขึ้นมาเนี่ยมาดูได้เลยฮะนี่เป็นโมเรียกว่าโมดัดความร้อนเนี่ยทำใช้ไม้อัดวัดสเกลทำขึ้นมาแล้วจะมีแผ่นความร้อนสเตนเลสใช่ไหมฮะพอเปิดความร้อนเนี่ยเมื่อไม้มันบางได้เท่าที่ควรแล้วเนี่ยเวลาเราความร้อนมันได้เราก็สามารถบังคับให้มันเป็นทรงได้
อ๋อ อ๋ออ๋อ อืม โอเคครับเอาถ้าอยากติดต่อพี่หรั่งเข้ามาสอบถามเรื่องกีตาร์นี้ติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างพี่
คือ ช่องทางแรกเลยก็เข้าไปทักที่เพจผมได้ฮะเพจผมมี2เพจก็คือเพจหลั่งพระนคร
ครับ
แล้วก็เพจบีไลท์กีตาร์ทักเพื่อที่จะมาดูซิว่าเวลาตรงกันไหมอยากจะมาเยี่ยมชมอยากจะมาอะไรแบบเนี้ยเวลาตรงกันไหมเพราะบางทีผมก็ไม่ได้อยู่ใช่ไหมแล้วได้นัดมาเจอกันได้หรือจะพูดคุยโทรกันก็ได้เบอร์
อ่าครับ อืม
0851369498 ครับผม
อืมโอเค พี่หรั่งต่อกีตาร์มากี่ตัวแล้วพี่
ผมต่อมาประมาณน่าจะ70 576 ตัวแล้วฮะ
โอ้
ตอนนี้นะทำมา8 ปีละ8 ปีแต่ว่าบอกไว้ก็ตรงนี้เลยว่าฝีมือไม่ได้ดีมากนะกีตาร์ไม่ได้ดีมากนะก็ตามราคาที่เราตั้งไว้เราก็
อืม อ๋อ มี มีถ่อมตัวด้วย
จริงๆเดี๋ยวคนจะประเมินคือเราก็35,000เนี่ยผมก็คิดว่าโอเคละ
อ๋อ อืม ครับ
ไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่ได้นี่เกินไป
อืม ไม่มีกีตาร์สต็อกไว้ให้ลองเลยเหรอพี่
ไม่มีเลยครับเพราะว่าส่วนใหญ่เป็นของลูกค้าหมดเลยพอเสร็จปุ๊บเราโทรบอกลูกค้าอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะมาเอาไปเลยนอกจากบางทีเราอยากรีวิวกีตาร์ก็จะโทรกลับไปหาลูกค้าขออนุญาตเขาว่า พี่ครับผมยืมกีตาร์หน่อยได้ไหมอยากจะรีวิวเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะมารับกีตาร์กลับไปหมดเลย
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่หรั่งมากครับสวัสดีครับ
ได้ขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ ก็เสร็จแล้วครับเป็นไงบ้างครับกับบ้านพี่หรั่งนะครับในกีตาร์พาเที่ยวนะครับเดี๋ยววันหลังผมจะพาไปเที่ยวที่อื่นๆที่กีตาร์จะพาไปนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับกับนาย WAX Sujja ครับสวัสดีครับ